Hot Sport สวัสดีครับ ค่ำคืนวันพฤหัสบดีที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ศึกฟุตบอลยูฟ่ายูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกเวสต์แฮมยูไนเต็ดพบกับสเตอัวบูคาเรสต์บอลคู่นี้นะครับจะเตะกันที่สนามกีฬาลอนดอนสเตเดียมเวลาตีสองตรงเป็นต้นไป และก่อนที่เราจะไปฟังบทวิเคราะห์กับทางทีมงานนะครับแอดมินก็ขอฝากกลุ่มพูดคุยเกี่ยวกับทัศนฟุตบอลและข่าวสารฟุตบอลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงผ่านลิงก์กลุ่มใต้คลิปนี้เลยครับผมสำหรับคลิปนี้สนับสนุนโดย แอท Hotspot แหล่งรวมพลของคนคอบอลตามไลน์แอดมุมขวาบนที่ท่านเห็นเลยนะครับสวรรค์ของนักลงทุนพร้อมระบบสมัครสมาชิกด้วยระบบอัตโนมัติและกิจกรรมดีๆที่มีให้ท่านทุกวันอย่าลืมนะครับตามไลน์แอดที่ท่านเห็น แอท Hotspot เท่านั้นเจ้าถิ่นทัพขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดผลงานยังขึ้นขึ้นลงลงล่าสุดบุกไปพ่ายให้กับทัพสิงห์บลูเชลซีด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งแม้ว่าจะมาตีเสมอในช่วงท้ายเกมนะครับแต่ก็ถูก วี เอ อาร์ ลิฟประตูไปอย่างน่ากังขานั่นทำให้สถิติของทีมนะครับแข่งห้านัดหลังสุดชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองแม้ผลงานยังไม่เปรี้ยงปังสักเท่าไหร่แต่การได้เล่นในบ้านนัดนี้คงจะทำได้ดีอยู่นะครับเกมนี้เวสต์แฮมจะยังไม่มีนายเยฟอาเกิร์ตกองหลังที่บาดเจ็บรวมทั้งเคกดอสันเบนจอนสันและอารอนเคสเวลก็ยังมีอาการบาดเจ็บรบกวนอยู่นะครับซึ่งไม่น่าจะหายทันลงช่วยทีมในเกมนี้ส่วนการจัดทัพในเกมนี้นะครับคาดว่าเดวิดมอยกุนซือของทีมจะส่งกองหลังอย่างเคิร์ตซูมาทิโลเคเลอร์วลาดิเมียร์ชูฟาวและแอเมซอนยืนคุมเกมแนวรับส่วนกองกลางใช้งานปาโบฟอร์นาวโทมัสซูเชกดิแคนไลส์ลูคัสปาเกตาคอยช่วยทีมในแดนกลางนะครับส่วนกองหน้าจะส่งจาร์ลอดโบเว่นและมิคาเอลอันโตนิโอลงทำประตูให้กับทีมในวันนี้นะครับทางด้านทีมเยือนจากโรมาเนียฟอร์มก็ไม่แตกต่างกับเจ้าถิ่นสักเท่าไหร่นะครับรูปเกมพอทรงๆแถมงัดลูกเก่งไม่ออกมาเหมือนกันหลังสถิติของทีมนะครับห้านัดหลังสุดชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองและการบุกมาเยือนครั้งนี้ก็น่าจะกดดันไม่น้อยเลยนะครับเพราะบอลสไตล์อังกฤษจะเน้นเข้าเร็วและปะทะอย่างหนักหน่วงซึ่งทีมต้องรับมือในจุดนี้ให้ได้นะครับส่วนการจัดทัพคาดว่ากุนซือนิโคลาคอนสแตนตินดิก้าจะส่งกองหลังอย่างลาดูโบบอกจอยสกิมดาวาจูนัททัมและลิสโตลาดูโนวิชนะครับลงมาเป็นตัวหลักในแนวรับส่วนกองกลางนะครับจะใช้งานดาริอุสโอลาลูมาโกดูคาอังเดคอเดียและออกตาเวียนโปเปสคูคอยเชื่อมเกมในแนวรุกกองหน้านะครับจะใช้งานฟอริเนลโคมันและอันเดียคอมปันโยคอยสังหารประตูคู่แข่งนั่นเองนะครับเจ้าถิ่นทัพขุนค้อนกำลังอยู่ในช่วงปรับจูนภายในทีมแม้ทีมจะมีคะแนนจมดิ่งอยู่โซนท้ายตารางแต่พวกเขาก็เริ่มสร้างความเชื่อมั่นภายในทีมและเริ่มเล่นได้ดีขึ้นแม้จะยังไม่เข้าตาก็ตามนะครับแต่ก็ถือว่าทำได้ดีกว่าช่วงแรกของฤดูกาลพอสมควรและคราวนี้ได้เปิดลังเล่นก่อนน่าจะคุมความได้เปรียบแน่นะครับหากทีมจบสกอร์ได้เฉียบคมพอส่วนทางด้านทีมเยือนนะครับฟอร์มไม่ต่างจากเจ้าถิ่นเลยนะครับไม่ได้หวือหวาอะไรมากนักแถมยังต้องมาเจอเกมที่ pressing เร็วแบบสไตล์บอลอังกฤษด้วยต้องมาลุ้นกันว่าจะรับมือไหวหรือไม่นะครับและจะยืนระยะจบเกมได้หรือเปล่าดูแล้วทีมนะครับน่าจะรอรับและสวนกลับหากได้ประตูนำก่อนเจ้าบ้านมีเหนื่อยแน่นอนนะครับแต่หากเปรียบเทียบฟอร์มและขุมกำลังของนักเตะแล้วนะครับนาทีนี้คงต้องยกให้ทัพขุนค้อนที่กำลังเข้าสู่ฟอร์มเก่งอีกครั้งนะครับแม้จะยัง ขาดขาดเกินเกินแต่เดวิดมอยนะครับคงทำการบ้านมาอย่างดี งานนี้เป็นการชิงไหวชิงพริบทีมเยือนก็น่าจะรอสวนกลับดูแล้วน่าจะไม่ประมาทกันทั้งคู่นะครับสงสัยจะมีแต้มติดมือกันทั้งสองทีม และผลสกอร์ที่แอดจะฟันธงในค่ำคืนนี้นะครับเวสต์แฮมยูไนเต็ดเสมอกับสเตอัวบูคาเรสต์ด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งฟันธงครับผม และเพื่อนๆเลยครับมีความคิดเห็นกับ สอง ทีมนี้ยังไงคอมเมนต์มาพูดคุยกับแอดหน่อยนะครับและก่อนจากกันในวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆและข่าวสารใหม่ๆจากพวกเราทีมงาน Hot Sport ด้วยนะครับและส่วนท่านใดที่สนใจเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ต้องการแลกเปลี่ยนทัศนะบอลนะครับสามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ